ในช่วงยุคก่อนที่ผมจะทำโตโต้ FC ที่มาบ้านผมแต่ละคนจะเป็น FC ที่มันจะเป็นคนปกติ อย่างเช่นแบบอ๋อพี่ออยครับขับรถมาบ้านพี่ออยครับอ๋อสวัสดีครับพี่เป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปด้วยหน่อยนะครับผมชอบคลิปที่พี่ขับ R3 ลงข้างทางมากเลยครับผมชอบคลิปที่พี่ขับรถวนอ้อมตลาดมากเลยครับเนี่ยมันจะเป็นคนอย่างนี้ ก่อนกูทำน้องโตโต้ FC กูมันจะเป็นอย่างนี้แต่พอผมทำน้องโตโต้แล้วแม่งมันดังขึ้นมา แต่ละคนที่มาบ้านกูเนี่ย แปลกๆทั้งนั้นผมก็จะใช้ชีวิตปกติของผมผมก็จะนั่งอยู่หน้าบ้านบ้างปัดฝุ่นปัดของประกอบพัดลมประกอบเตาแก๊สบ้างมันก็จะมีแบบเด็กน้อยอ่ะเด็กน้อยประถมอ่ะปั่นจักรยานมันก็มาเป็นแก๊งเลยเว้ยปั่นผ่านบ้านผมอ่ะแล้วก็ชี้ผมเอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงโอ้ดูนั่นดูนั่นเหมือนมึงดูหมูเด้งกันปั่นจักรยานแล้วชี้โอ้โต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 โอ้โห FC มา FC ครับแล้วมันก็ปั่นไปปั่นมาหน้าบ้านผมมันปั่นไปแล้วนะเว้ยแล้วมันก็หายไปประมาณ10 นาทีแล้วมันก็ปั่นวนกลับมาอีกประมาณ 4-5 คันเนี่ยปั่นกลับปั่นไปปั่นมาปั่นไปปั่นมาแรกๆผมก็เฉยๆเขาคงเป็นเด็กน้อยแหละเขาก็แบบแยกแยะอะไรไม่ออก แต่หลังๆมันมีเด็กคนหนึ่งเขาอายุประมาณป.6 ไปลากผู้ปกครองมาจาก101เขาก็พาแม่เขามาแล้วแม่เขาก็ขึ้นร้านผมมาผมก็ได้ว่าเขามาซื้อของเขาผมก็ถามว่าซื้ออะไรครับ ช่วยมาถ่ายรูปกับลูกฉันหน่อยได้ไหมคะเนี่ยลูกฉันเนี่ยอยู่ป.6 เนี่ย มันไม่ยอมอ่านหนังสือ เพราะว่ามันบอกว่ามันอยากเจอ น้องโตโต้ เป็นไงหนูอยากเจอพี่เหรอพี่ชื่ออะไรน้องแม่งไม่รู้จักชื่อกูเว้ย จำได้ไหมเนี่ยพี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร พี่ชื่อโตโต้เหรอ ใช่พี่ชื่อโตโต้หนูจำได้พี่ชื่อโตโต้กู แต่ผมไม่ได้แสดงสีหน้าอย่างนั้นออกไปนะกูก็อ้าวไอสัตว์ไม่รู้จักชื่อกูอีก ชอบ ดูพี่จากช่องทางไหนครับดูพี่จากช่องทางไหนดูใน TikTok ครับพี่ดูใน TikTok ผมชอบดูพี่มากเลยเนี่ยใน TikTok ที่เขาแบบว่า ตัด edit โหดๆใส่เพลงตื้อๆแต่ผมชอบดูพี่มากเลย กูไปใส่เพลงตอนไหนวะเนี่ยแล้วก็เปิดช่องมาให้ดู เนี่ยช่องนี้พี่ช่องเนี้ยผมชอบดูพี่ช่องเนี้ยเป็นช่องประมาณ 4,000 sub แล้วมันไม่ใช่ช่องกูด้วยมันจะเป็นช่องที่ไปเอารถทรงเชงอ่ะแล้วเอามาใส่เพลงแล้วเอามาตัดต่อแบบเป็นภาพสลับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยผมชอบพี่มากเลยเนี่ยน้องนี่ไม่ใช่ช่องพี่ น้องช่องพี่อีกช่องนึงน้องโดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ซึ่งเป็นวันที่น้องๆเขาไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วก็อยากจะมาดูคนดังที่เขาชื่นชอบเขาก็มาละวันเสาร์อาทิตย์มาแบบปั่นจักรยานมาบ้างให้พ่อให้แม่มาบ้างเดินมาบ้างอย่างนี้นี่ส่วนใหญ่ที่ผมไปสัมภาษณ์มาคือเขา ไม่รู้ไว้ว่าผมชื่ออะไรเขาแค่เห็นว่าผม ดัง เป็นคนดังใน TikTok แล้วดังที่ไม่ใช่ในช่องกูเองด้วยมันไปดังช่องอื่นถามว่ามาถ่ายรูปกับพี่เพราะอะไรบางคนแบบหนักถึงกระทั่งแบบผมมาถ่ายรูปกับพี่เพราะว่าผมเห็นพี่ใน TikTok ผมไม่รู้ว่าพี่ทำช่องเกี่ยวกับอะไรแต่ผมเห็นพี่ใน TikTok ผมก็เลยอยากมาถ่ายผมว่าตัวโฟกนี่ล่าสุดเลยผมกำลังเช็ดรถอยู่หน้าบ้านมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งใส่หมวกกันน็อกมีกระเป๋าไรเดอร์อยู่ข้างหลังขี่เข้ามาจอดที่หน้าบ้านผมแล้วเขาก็เปิดหมวกแล้วเขาก็ถอดหมวกปุ๊บแล้วเขาก็ลงมาจากรถ พี่ครับพี่ครับ ผมขอถ่ายรูปกับพี่ได้ไหมครับลองภูมินี่ก็เลยถามผมเป็นใครครับทำไมถึงอยากมาถ่ายรูปกับผม ผมเห็นพี่ใน TikTok ผมเห็นพี่ใน TikTok ครับ ผมชื่อช่องอะไรครับผมชื่อช่องอะไร ช่อง เดี๋ยวผมขอเปิดดูแต่ว่าผมเห็นพี่ใน TikTok แน่ๆแล้วผมเห็นพี่ผมจำพี่ได้เลยตาพี่โลโล่อย่างเงี้ยตาโลโล่ขอบตาดำๆผมจำพี่ได้ผมเลยอยากมาถ่ายรูปกับพี่เดี๋ยวผมเปิดหาชื่อช่องพี่ก่อน กลัวไหนดูสิมันจะเปิดช่องอะไรกู ผมจำไม่ได้แล้วพี่ผมจำไม่ได้แล้วแต่ก่อนผมดูโคตรบ่อยเลยผมชอบพี่มากเลย ชอบดูคลิปไหนครับชอบดูคลิปไหน ชอบดูคลิปไหนอ่ะเดี๋ยวผมเปิดดูว่าผมชอบดูคลิปไหน โอ้ขับเวฟใช่ไหมพี่ขับเวฟใช่ไหมเวฟไออาร์มยืดอะอาร์มยืดอาร์มย่นหรือเปล่าครับไม่ย่นพี่ยืดเลยยาวๆอ่ะกูมีรถอาร์มยืดด้วยเหรอวะ R3 ป่ะ R3 ป่ะ R3 ผมอยู่ในบ้านผมชี้ดูไม่พี่ไม่ใช่คันนี้พี่คันนี้มัน R15 ไม่ใช่คันนี้ R3 ครับไม่ใช่ R15 นั่นแหละมันทรงสปอร์ตเหมือนกันเอาเป็นว่านะผมขอถ่ายรูปกับพี่หน่อยมาผมจะเอาไปอวดเพื่อนผมว่าผมเจอ คนดังได้เอาถ่ายก็ถ่ายมันก็ยื่นโทรศัพท์ไปปุ๊บแล้วก็ผมก็ยืนอยู่ข้างหลังกอดคอเอ้ยทำไมกอดคอเนี่ยพี่ขอบคุณมากครับพี่ยังไงเดี๋ยวผมจะเอาไปอวดเพื่อนผมพี่เนี่ยผมเล่าให้เพื่อนผมฟังนี่เพื่อนผมไม่เชื่อเนี่ยว่าผมเนี่ยมาเจอพี่เนี่ยปกติผมไม่ได้อยู่ที่ร่องคำหรอกแต่ว่าผมมาเป็นไรเดอร์ที่นี่ผมก็งงเอ้ยบ้านกูมีไรเดอร์ด้วยเหรอวะเดี๋ยวเล่าย้อนกลับไปก่อนบ้านผมนะครับมันจะเป็นอำเภอเล็กๆอยู่ในจังหวัดกาฬสินธุ์คือทั้งอำเภอแม่งมีอยู่3ตำบลเสาสัญญาณโทรศัพท์แม่งมีอยู่แค่แบบว่า2เสานี่คือดีมากนะสมัยก่อนเสาโทรศัพท์บ้านผมแม่งมีเสาเดียวเวลาใครจะโทรหาผมแต่ก่อนผมมีสาวใช่ไหมสาวจะงอนผมบ่อยมากเพราะว่าแม่งโทรศัพท์แม่งขาดขาดหายหายเพราะว่าทั้งอำเภอแม่งเสาสัญญาณแม่งมีเสาเดียวทุกวันนี้มี2เสาโอเคดีขึ้นเป็นอำเภอที่เล็กมากๆเลยแล้วผมไม่คิดว่าอำเภอ ที่เล็กขนาดเนี้ยมันจะมีไรเดอร์กูเกิดมา27ปีกูไม่เคยเจอไรเดอร์ในอำเภอนี้เลยมึงโกหกกูปะเนี่ยเขาเพิ่งเปิดใหม่พี่เนี่ยสำนักงานเขาอยู่ในเมืองละเอียดใช่ไหมล่ะแล้วทีเนี้ยเนี่ยเขาให้ผมมาวิ่งที่เนี่ยจ้างผมแบบเดือนละ 5,000 ให้มาวิ่งถ้าผมได้ออเดอร์แล้วผมได้ค่าส่งเนี่ยเขาก็จะให้ผมหมดเลยแต่ว่าเนี่ยเขาให้เดือนละ 5,000 มาวิ่งเล่นในอำเภอเนี่ยแหละ เนี่ยผมวิ่งมาอาทิตย์หนึ่งแล้วพี่อำเภอพี่แม่งไม่มีใครสั่งผมเลยพี่ กูว่าไม่แปลกกูยังไม่รู้จักเลยถ้ามึงไม่มาจอดหน้าบ้านกูกูก็ไม่รู้ว่าบ้านกูมีไรเดอร์ใช่พี่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาประชาสัมพันธ์กันยังไงนะแต่ว่าเนี่ยผมวิ่งมาอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเหงาหงอยมากเลยมันไม่มีใครเรียกผมเลยพี่ปกติผมก็จะไปนอนอยู่สวนสาธารณะ แถวบ้านพี่มีสวนใช่ไหมผมจะไปนอนเล่นอยู่นั่นแหละนอนเล่นรออเดอร์ นอนทั้งวันอ่ะผมมาประจำการที่อำเภอพี่เนี่ยคือผมอยู่ตั้งแต่8 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น ผมก็นอนเล่นอยู่สวนสาธารณะถึง6 โมงเย็น เหงามากพี่เนี่ยผมว่าแล้วถ้าผมเจอพี่นะ เดี๋ยวผมจะมาเล่นกับพี่นี่แหละเดี๋ยวผมจะมาเล่นกับพี่เนี่ยผมเจอพี่แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดแอปเนี่ยพี่ลงทะเบียนพี่ลงทะเบียนเลยพี่กดเลยพี่ชอบเมนูไหนพี่กดเดี๋ยวผมมาส่งพี่เองนะพี่กดสั่งบ่อยๆก็ได้นะเพราะผมเหงา ทั้งอำเภอไม่มีใครสั่งผมเลยนะแล้วผมหวังว่าพี่น่าจะเป็นออเดอร์แรกในวันนี้ อ่ะแล้วน้องเขาก็บอกว่าเนี่ยผมเวลาผมว่างๆเยอะขนาดนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรดี ผมอีกในนึงผมก็อยากจะทำช่องนะทำช่อง TikTok เหมือนพี่พี่ทำช่อง TikTok ชื่ออะไรนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าพี่ทำอะไรแต่ผมอยากจะทำช่อง TikTok เหมือนพี่ผมคิดไอเดียไม่ออกเลยวันหนึ่งแบบว่าผมนอนอยู่ใช่ไหมผมก็คิดว่าถ้าเรามีเวลาว่างๆได้มาทำคลิปอะไรเงี้ยมันก็คงจะดีแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะเริ่มจากตรงไหนดีไงผมแบบโทรศัพท์ผมกาก อย่างเงี้ยเนี่ยรถทรัพยากรเงินผมก็ไม่มีเนี่ยรถที่ใช้ขับไรเดอร์ก็เป็นแค่เวฟ110ธรรมดาเงี้ยมันไม่มีอะไรพิเศษเลยผมไม่รู้ว่าผมจะเริ่มทำคลิปตรงไหนพี่ออยช่วยแนะนำผมให้หน่อยได้ไหมครับผมอยากดังเหมือนพี่อยากดังเหมือนกู แต่มึงไม่รู้ว่ากูทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนี่นะใช่ผมอยากดังเหมือนพี่ เดี๋ยวกูถามก่อนมึงชื่ออะไรมึงชื่ออะไรมึงชื่ออะไร ผมชื่อจอนนี่ครับพี่มึงบอกรู้จักกูใช่ไหมกูชื่ออะไร ผมจำชื่อพี่ มันจำชื่อกูไม่ได้ กูเลยบอกเอาผมชื่อณเดชน์ พี่อย่ามาหลอกผมมั่วปะเนี่ยคนอะไรชื่อณเดชน์ไม่มีงั้นกูชื่อไมเมเนสแล้วกัน โอ้พี่หน้าพี่ไม่เหมือนฝรั่งเลยผมก็ดำๆตาก็โลโล่ไม่เอาดีๆพี่ชื่ออะไร อ่ะพี่ชื่อออยพี่ชื่อออยเอาดีๆแล้วพี่ชื่อออยอ่ะโอเคครับพี่ออยครับผมต้องทำยังไงบ้างผมถึงจะมีผู้ติดตามผมทำยังไงบ้างผมถึงจะดังเหมือนกับพี่ออยบ้างกูก็เอามือแตะไหล่จอนนี่กูก็ไม่ได้ดังขนาดนั้น sub กูอยู่400,000มา4 ปีปะวะ ประมาณ2 ปีผมอยู่400,000มา2 ปีแล้วไม่ขยับอ่ะ กูก็ไม่ได้ดังขนาดนั้นนะแต่กูก็มีบางอย่างที่พอจะแนะนำได้ผมก็เลยบอกน้องจอนนี่ไปว่าผมมีข้อคิดจากมิสเตอร์บีทผมไปดูที่เขาให้สัมภาษณ์ในพอดแคสต์นู่นนี่นั่นในหลายรายการนะผมก็จำเข้ามาแล้วผมก็เอามาบอกต่อจอนนี่แล้วก็บอกต่อทุกคนที่กำลังดูคลิปด้วยว่ามิสเตอร์บีทเนี่ยเขาเคยพูดเอาไว้ในรายการพอดแคสต์ว่า ถ้าคุณอยากทำ YouTube แต่คุณมีแค่กล้องตัวเดียวแล้วคุณไม่รู้จะเริ่มจากอะไรดีให้ลองทำอะไรที่มันท้าทายขีดจำกัดความสามารถของตัวเองดู ยังไงครับพี่ยังไงครับพี่ยกตัวอย่างเช่นของมิสเตอร์บีทมิสเตอร์บีทเขาทำคลิปนับ1ถึง2 แสน ตั้งกล้องมาเลยตั้งกล้องโง่ๆแล้วแม่งก็นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9จนถึง2 แสนใครมันจะมาดูวะพี่มึงเชื่อกูมันมีคนดูมันเป็นอะไรที่ทรมานคนทำแต่มันสนุกสำหรับคนดูนั่งดูคลิปหมาส่ายตูด10 ชั่วโมงอะไรเงี้ยวิ่งถอยหลังในงานมาราธอนหรือไม่ก็มึงทำแบบนั่งบนรถมอเตอร์ไซค์24 ชั่วโมงเดินอ้อมรถมอเตอร์ไซค์24 ชั่วโมงมันไม่ต้องตัดคลิปอะไรเยอะเลยมันแค่ตั้งกล้องแล้วทำไปจอนนี้ก็ถามผมว่า โอเคครับพี่ผมเข้าใจแล้วครับแล้วผมควรจะเริ่มประยุกต์มันยังไงอ่ะผมยังมองไม่ออกเลยพี่มีแนวทางไหมคลิปแนวทางของมิสเตอร์บีเนี่ยกูก็มาใช้ในช่องกูเหมือนกันยกตัวอย่างเช่นขับ60ตลอดทางถ้าคุณจำได้ในสมัยแบบว่าเมื่อ6 ปีที่แล้ว 6-7 ปีที่แล้วที่ผมขับ R3 60 กิโลเมตรตลอดทางอันนั้นผมก็ได้แรงบันดาลใจมาจากคลิปของจิมมี่มิสเตอร์บีเหมือนกันแล้วก็จะมีขับรถวนอ้อมตลาด 1,000 รอบผมก็ได้ แนวคิดมาจากจิมมี่เหมือนกันที่เขาขับรถอ้อมแมคโดนัลล์ผมก็เอาไอเดียมาปรับใช้เนี่ยมึงก็ลองดูตอนนี้มึงไปนอนอยู่สวนสาธารณะใช่ไหมมึงก็ทำคลิปไปเลยแบบวันนี้ผมจะมาเข็นเวฟ110ของผมอ้อมสวนสาธารณะจนกว่าจะมีออเดอร์เข้าเนี่ยกูคิดให้มึงเนี่ยโอ้พี่ผม ขอบคุณพี่ออยมากครับที่ออยเบิกเนตรผมถึงแม้ผมจะจำไม่ได้ก็ตามว่าพี่ออยทำคอนเทนต์อะไรแต่ก็ขอบคุณมากครับงั้นเดี๋ยวผมขอไปนอนที่สวนสาธารณะก่อนนะเดี๋ยวยังไงถ้าผมได้ผ่านมาทางนี้เดี๋ยวผมมาเล่นกับพี่ออยนะทุกวันนี้จอนนี่เขามาเล่นบ้านผมเป็นประจำละมาเล่นเขาก็จะมาถามเกี่ยวกับการทำ YouTube ถามนู่นถามนี่นะครับซึ่งกูก็ตอบได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะกูไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญทางนั้น ถ้ากูเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนั้นป่านนี้กูคงล้าน sub ไปแล้ว FC คนไหนที่เคยมาบ้านผมอ่ะคุณจะโดนสิ่งที่เหมือนกันก็คือคุณจะโดนผมหลอกใช้แรงงานมี FC ผมคนหนึ่งมันขับ R1 อ่ะขับ R1 มาจากกรุงเทพอ่ะเพื่อมาหาผมที่บ้านที่กาฬสินธุ์เนี่ยโอ้ผมชอบพี่ออยมากเลยครับเนี่ยผมซื้อ R3 ก็เพราะพี่ออยเลยก่อนหน้านี้เขาขับ R3 แล้วเขาค่อยอัพเป็น R1 มาหาผมใช่ไหม แรกๆก็คุยดีหลังๆผมก็ใช้แรงงานเขาใช้ประกอบเตาแก๊ส <laughs> ผมใช้ก็ประกอบเตาแก๊สด้วย แล้ววันต่อมาแม่งก็มีอีกคนนึงขับ R15 กูก็ใช้มันประกอบพัดลมมันต่อมามีคนนึงขับ CBR 150 มากูก็ใช้มันประกอบนู่นประกอบนี่ใช้มันติดสติกเกอร์บาร์โค้ดอย่างนี้นี่ผมใช้หมดทุกคนแหละอย่าง ไอพีมดูคลิปนี้อยู่ใช่ไหมพีมก็เป็นสมาชิก20 บาทในช่องผมนะครับทุกครั้งที่พีมกลับมาจากขอนแก่น แล้วกำลังจะไปอุบลเนี่ยพีมจะแวะผ่านบ้านผมไปแล้วพีมก็จะโดนผมใช้งานอย่างเช่นช่วยไปยกรถคันนั้นช่วยยกนั่นยกนี่ประกอบนู่นประกอบนี่ ใครมาหากูใช้งานหมดอะซึ่งไอ้จอนี่ก็ไม่รอดนะครับอย่างวันนี้ผมก็ใช้จอนี่วัดสายยางหน้าบ้านผมผมจะมีสายแก๊สของผมที่ผมจะตัดแบ่งไว้ทีละ2เมตร2เมตรการที่ผมใช้คนที่มาหาผมอย่างเงี้ยผมบอกเขาก่อนแล้วนะว่าเนี่ยถ้ามาหาผมอะ จะโดนผมหลอกใช้แรงงานนะถ้ามาบ่อยๆมาแรกๆก็จะไม่โดนหรอกมาบ่อยๆอ่ะมึงโดนกูแน่บอกอ๋อได้ครับพี่ผมยังไงก็ดีกว่าให้ผมไปนอนอยู่ตรงสวนสาธารณะเหงาๆไม่มีอะไรทำช่วงบ่ายๆใช่ไหมบ่ายๆออเดอร์เงียบใช่ไหมอ่ะผมก็จ้างไอ้จอนนี่เอาพัดลมผมไปให้ช่างเป็กทำไมต้องเอาพัดลมให้ช่างเป็กรู้ไหมเพราะว่าผมเนี่ยเอาพัดลมไปแต่งกับช่างเป็กคุณรู้ไหมว่าช่างเป็กอ่ะนอกจากเป็นช่างที่ทำแต่งรถได้แล้วช่างเป็กยังสามารถที่จะแต่งพัดลมได้ด้วยพัดลมในบ้านผมทุกตัวเอาไปแต่งกับช่างเป็กหมด <laughs> ช่างเป็กแม่งจูนพัดลมอ่ะเปลี่ยนกล่องพัดลมเปลี่ยนจากบูชเป็นลูกปืนอย่างเงี้ยเนี่ยปกติพัดลมที่ขายกันอ่ะตรงแกนใบพัดมันอ่ะมันจะเป็นบูชใช่ไหมช่างเป็กแม่งก็เปลี่ยนจากไอ้บูชเทียเนี่ยเป็นลูกปืนรอบจัดแล้วก็เปลี่ยนไอ้กล่องควบคุมเขาเรียกอะไรว่ากาบายเซนเตอร์ป่ะไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็เปลี่ยนเป็นกล่องแต่งอย่างเงี้ยเปิดเบอร์1แม่งเหมือนเบอร์3อ่ะแล้วเปิดเบอร์3แม่งเหมือนเปิดเบอร์8พัดลมผมมันเหมือนน่าจะลูกปืนแตกมั้งก็ให้ไอ้จอนเนี่ยเอาไปส่งอยู่ที่บ้านช่างเป็กและนั่นก็เป็นเรื่องราวของ FC ที่มาในบ้านผมส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือ FC ที่มาทางโลกออนไลน์โดยปกติส่วนใหญ่นะสำหรับใครที่ทักแชทมาหาผมคนที่ผมจะตอบก็คือคนที่มีคำถามถ้าใครทักมาหาผมแบบพี่ครับผม FC ครับพี่หรือไม่ก็แบบทักมาพี่ครับสวัสดีครับผมไม่ตอบเพราะว่าผมไม่เห็น topic ที่เราจะคุยอะไรกัน คือถ้าคุณอยากจะทักมาผมไล่ผมตอบคุณพิมพ์เป็นคำถามมาเลย อันนั้นอะผมตอบแน่ถ้าทักมาแค่สวัสดีครับเนี่ยกูไม่ตอบมึงแน่นอน <laughs> ล่าสุดชายคนหนึ่งทักผมมาตอนประมาณ4 ทุ่มสวัสดีครับพี่จากช่อง ออยซีพี ใช่ไหมครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับก่อนอื่นขออนุญาตบอกก่อนว่าผมเป็น FC แฟนคลับพี่คนหนึ่งที่ตามจากช่อง YouTube ครับติดตามพี่ชื่นชอบมากๆดูวิดีโอพี่แทบทุกคลิป ดูวิดีโอกูแทบทุกคลิปติดตามเป็นกำลังใจขอให้ ช่อง YouTube ก้าวสู่ 500,000 ซับไวๆ นะครับทักมาตอน 4 ทุ่มกูไม่ได้ตอบกูจะนอนละเพราะว่าทรงๆเนี้ย คือมันก็มี FC ทักมาให้กำลังใจผมนะครับคือถ้าผมตอบไปอ่ะคงจะคุยยาวจนถึงเช้าอ่ะนะไว้พรุ่งนี้กูมาตอบมึงแล้วกันวันพรุ่งนี้ไปปั๊บผมก็ทักไปขอบคุณมากครับแต่ช่วงนี้เนี่ยช่อง ออยซีพี ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะผมจะไปลงคลิปในช่องเติมคันเร่งสักพักผมก็วางโทรศัพท์ปั๊บแม่งตอบกลับมาเลยเขาตอบกลับผมเร็วมากอ่ะแม่งเหมือนถือโทรศัพท์ไปตลอดเวลาแล้วรอกูตอบอ่ะขอบพระคุณมากๆครับที่ตอบกลับผม ยังไงผมขอเป็นกำลังใจให้พี่เสมอนะครับสักพักเขาก็ส่งคลิปวิดีโอมาให้ผมไปเป็นคลิปวิดีโอที่ถ่ายเซลฟี่ตัวเองอยู่กับลูกอันนี้น่าจะอนุบาลอ่ะ ถ่ายกับลูกอย่างเงี้ยแล้วบอกสวัสดีครับผมเป็น FC พี่นะครับขอบคุณพี่มากเลยนะครับที่ตอบแชทผม ยังไงก็ ขอให้พี่ ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับระหว่างที่เขาพูดไปในคลิปตาเขาแม่งจะกอกซ้ายกอกขวาก็อาจจะเป็นเพราะแบบเขารีบพูดรีบไปทำงานหรือเปล่าตาเขาเลยกอกซ้ายกอกขวาแล้วเขาก็อัดคลิปส่งให้ผมอีกเขาบอกว่า ผมอยู่ขอนแก่นนะครับถ้า คุณพี่ได้ผ่านมาทางขอนแก่นยังไงก็เข้ามาทักทายสวัสดีเล่นกับผมได้นะครับผมอยู่ที่อำเภอนี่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 นะเขาก็อัดคลิปส่งกลับมาอีกนะคือผมแชทไปหาเขาอะแต่เขาอัดเป็นคลิปส่งกลับมาผมก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจเขาก็เงียบหายไปสักพักประมาณตอนช่วงเย็นๆส่งวิดีโอมาให้ผมอีกแล้ว เป็นคลิปลูกเขาเว้ยนอนอยู่ในเปลแล้วแบบเป็นมือแกว่งเห็นลูกแล้วก็พิมพ์ไปลูกน่ารักจังเลยนะครับเขาพิมพ์กลับมาเป็นข้อความยาวๆยาวมากๆอ่ะคืองี้ครับผมขออนุญาต พี่ เพราะจะขอ ส่งเรื่องลูกถึงพี่ครับส่งเรื่องลูกถึงพี่คืออะไรวะผมมีลูกสาว1คนอายุ4 ขวบผมขอโทษที่เสียมารยาทนะครับ ผมทราบดีว่าพี่ไม่ได้รู้จักผมเป็นการส่วนตัวผมอาจเป็นแค่ FC คนหนึ่งที่ติดตามพี่และดูคลิปพี่ทุกคลิป ย้ำกูอีกแล้วว่าดูทุกคลิปซึ่งมีหลายคนที่ชอบในตัวพี่คือผมมีเรื่องอยากจะขอความช่วยเหลือเรื่องลูก พี่พอจะช่วยผมได้ไหมครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็ส่งแบบว่ารูปบัตรประชาชนของเขามาก็เห็นชื่อเห็นเลขบัตรเห็นหน้าตาอย่างนี้เห็นหมดทุกอย่างเลยแล้วเขาก็ส่งคลิปมาให้ผมอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปเซลฟี่อีกแล้วนะครับคราวนี้เซลฟี่คนเดียวแล้วคนดูตาผมนะเดี๋ยวผมจะ acting เหมือนเขาเลยสวัสดีครับพี่ครับคือตอนนี้ลูกผมท้องเสียอยู่ ผมไม่มีนมให้ลูกกินผมไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกกินเลยครับ แล้วอยู่ดีแม่งเงียบอะ แล้วเหมือนแม่งคิดบทจะพูดอะ คือผมขอ ความเมตตาจากคุณพี่ได้ไหมครับ ช่วยซื้อนมให้ลูกผมที นะครับขอบคุณครับ แล้วเขาก็ส่งรูปไอ้รูปนี้ผมน่าจะเปิดเผยได้อยู่นี่คือเขาส่งรูปโถนมอย่างเงี้ยเป็นภาพโถนมที่ว่างเปล่าแล้วแตกๆสังเกตถึงความแปลกได้หลายอย่างอย่างแรกคือทำไมตามึงกอกซ้ายขวาตอนพูดตามึงอยู่เงี้ย อย่างที่สองทำไมรูปกระป๋องนมภาพมันแตกจังเลย <laughs> แตกมากๆแตกแบบผิดปกติมากๆมันแตกจากภาพที่แบบว่ามึงถ่ายวิดีโอส่งมาให้กูถ่ายวิดีโอส่งมาให้กูภาพมันยังชัดกว่านี้เลยก็อย่างที่3ภาพบัตรประชาชนแตกแล้วเป็นบัตรประชาชนหมดอายุด้วยผมก็เลยเอาชื่อเนี่ยเอาไป search ดูใน Google พางเจอเลยมีชื่อเขาอะอยู่ในรายชื่อคนโกงเตือนต้องระวัง โอ้โหคนนี้ประวัติโชกโชนเขาโกง iPad โกง iPhone อย่างเงี้ยชื่อนามสกุลเอ้ยชื่อตรงปะวะชื่อนามสกุลแม่งตรงเป๊ะเลยแล้วผมก็เลยเอาชื่อของเขาอะไปค้นหาใน Facebook เจอเพจฟุตบอลเพจหนึ่งที่โพสต์เตือนภัยเขาก็โพสต์ไว้แล้วเตือนภัยนะครับตอนนี้มีคนกำลังแอบอ้างนำลูกสาวของตัวเองเพื่อมาขอเงิน อินฟูสายฟุตบอลโดนหลายคนแล้วเอาหน้าแปะไว้ถ้าคนนี้ทักมานะอย่าให้ทักไปหลายคนแล้วพอเราโอนเงินให้ปุ๊บเขาก็จะบล็อกทันที มันก็มีหลายคนโดนส่วนใหญ่เป็นในวงการฟุตบอลนะก็พิมพ์แบบคล้ายๆกันเลยไอเพจฟุตบอลนั้นน่ะมีคนติดตามอยู่ 700,000 คนพิมพ์เหมือนกันกับที่พิมพ์หาผมนะครับพิมพ์ว่าสวัสดีครับใช่ช่องฟุตบอลตืดตืดไหมครับผมชอบคลิปพี่ทุกคลิปเลยครับขอให้ก้าวสู่ 700,000 ซับไวๆนะครับเหมือนกันแม่งพิมพ์ เหมือนก๊อปวางอ่ะพิมพ์เหมือนกันเป๊ะแล้วรูปที่เขาใช้ในการขอเงินค่านมลูกอ่ะแม่งเป็นรูปเดียวกันเป๊ะรูปบัตรเหมือนกันคลิปวิดีโอเดียวกันกระป๋องนมมันก็เหมือนกันอ่ะไอ้ในคลิปที่เขาถ่ายส่งมาให้ผมอ่ะน่าจะเป็นคลิปที่อัดไว้อยู่แล้วเว้ยเพราะว่าเขาไม่พูดชื่อช่องผมแล้วเขาจะส่งคลิปนี้คลิปเดียว ให้ทุกเพจอัดรอบเดียวส่งให้ทุกเพจฉลาดล้ำสุดๆไปอ่ะกูรู้แล้วไอ้เหี้ยนี่มึงมิจฉาชีพแน่นอนเพราะว่ากูเช็คมาละขอเล่นด้วยหน่อยแล้วกันในขณะที่ผมหาข้อมูลนะครับไอ้คนเนี้ยมันก็ส่งแชทมารัวๆเลยส่งรูปลูก ที่ขี้แตก แม่งส่งรูปลูก ขี้แตกนี่กูกำลังจะไปสั่งปลาหมึกผัดผงกะหรี่กินแล้วแม่งสีมันเหมือนกันโอ้อวสานอาหารไอ้สัตว์เอ้ยคือเขาต้องส่งขนาดเนี้ยผมก็เข้าใจแหละเพื่อมันจะได้ดู real ไงมันจะได้ดู real เรียกคะแนนความสงสารเขาส่งยันแบบใบสูติบัตรของลูกมาผมก็เลยพิมพ์ไปว่าคุณบอกว่าคุณดูคลิปผมทุกคลิปใช่ไหมครับคุณชื่ออะไรครับคุณชื่ออะไรเขาบอกว่าเขาชื่อไอ้เหี้ยถ้าพูดชื่อจริงเข้าไปมันจะเป็นไงวะเอ้ยแต่มันเป็นมิจฉาชีพนี่ ชื่อกุ๊ก ผมชื่อกุ๊กครับพี่คุณกุ๊กบอกว่าดูคลิปผมทุกคลิปใช่ไหม ผมก็เลยส่งรูปรถคันนี้ผมชื่ออะไรถ้าดูทุกคลิปแล้วมันก็เงียบเลยไม่เงียบไปเป็นชั่วโมงเลยมันแม่งไปหาข้อมูลอ่ะ <laughs> มันไปหาข้อมูลไอ้เหี้ยแม่งเงียบไปชั่วโมงแล้วเขาก็พิมพ์ตอบกลับผมมาเว้ยว่าขอตอบตามความจริงเลยนะครับผมไม่โกหก ผมติดตามพี่แน่นอนครับผมดูพี่ทุกคลิปแต่ผมจำไม่ได้ว่ารถคันนี้ชื่ออะไร <laughs> ไม่เป็นไรครับงั้นเดี๋ยวคันนี้แล้วกันผมมีรถของผมอีกคันหนึ่งผมก็ส่งรูปนี้ให้นี่คือรถของผมอีกคันหนึ่ง รถคันนี้ชื่ออะไรครับคันนี้ไม่ใช่รถผมหรอกมันเป็นรถพี่เบล แต่ผมบอกไปว่าเนี่ยคือรถผมแล้วมันเขาพิมพ์ตอบมาว่าคันนี้ผมเห็นอยู่ในคลิประบบสมัครสมาชิกครับผมเปิดดูไม่ได้เพราะผมไม่ได้สมัครสมาชิก ผมก็เลยลองอีกสักรูปเนี่ยผมก็ส่งรูปนี้ไปดู คุณกุ๊กครับถ้าคุณดูช่องผมจริงอ่ะผมจะมีคลิปแข่งรถของสองคันนี้ คันไหนแรงกว่ากันครับตอบไม่ลังเลมันตอบว่าเบอร์หนึ่งคือ R3 รถกูแรงกว่าซึ่งตอบไม่ถูกหรอกแต่มันเป็นคำตอบที่ผมถูกใจ พี่เบลแม่งชอบล้อกูอะว่าเอา KTM 690 มาแดก R3 กูได้อะไอ้รถ2สูบนี่แพ้รถ1สูบนี่ ตอบถูกใจผม และแม่งก็พิมพ์มายาวๆเลย ผมพอจะทำยังไงให้พี่สบายใจได้บ้างครับ หากเป็นไปได้ผมอยากจะเอาเบอร์ให้พี่โทรหาผมเลยครับ ผมอยากเปิดกล้องคุยกับพี่ ผมขอโอกาสพี่ได้ไหมครับ ลูกผมป่วยหนักมากเลยครับอย่างนี้นะโอ้พิมพ์ยาวเลยอย่างนี้ กูก็เลยแบบว่าส่งเพจไอ้เหี้ยเมกะทอนเนี่ยลองทักหาคนนี้ดูครับเขารวยครับเขารวยนะอย่าลืมนะครับ add ไลน์ไปที่เนี่ยไม่ตอบกลับมาว่าผม ไม่รู้จักเขาครับ อยากขอความช่วยเหลือจากพี่ครับ เพราะว่า ผมก็ดูคลิปพี่มาไม่ต้องพูดแล้วไม่ต้องพูดแล้วเอางี้ ในฐานะที่กุ๊กนี่ตอบถูกใจผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมสั่งไปให้จะสั่งนมแอปส้มให้รอรับอย่างเดียวขอที่อยู่หน่อยเดี๋ยวผมจ่ายให้ละได้จริงเหรอครับพี่โอ้ขอบคุณครับเขาก็ส่งที่อยู่มาให้ผมเริ่มใจอ่อนแล้วอย่างน้อยเขาก็ไม่ได้มาขอตังค์เราเขาขอนมเขาอาจจะแบบว่า ขอนมจริง ๆ ก็ได้นึกออกป่ะตอนนั้นผมเริ่มใจอ่อนแล้วสั่งนมผงไปลงบ้านเขาเขาก็ขอบคุณผมครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ แต่ทีนี้คือผมอยากจะรบกวนพี่อีกนิดนึงได้ไหมครับผมไม่มีปัญหาครับถ้าพี่จะส่งนมผงมาให้แต่เวลาส่งเนี่ยมันใช้เวลานานครับพี่ผมอยากจะขอเงินพี่เลยได้ไหมครับผมจะได้ไปซื้อให้ลูกกินตอนนี้เลย ขออะไรนะครับขอเงินใช่ครับพี่ผมอยากจะขอเงินพี่เลยได้ไหมครับเดี๋ยวผมส่งเลขบัญชีให้มันก็ส่งเลขบัญชีมามันเป็นเรื่องที่เร่งด่วนมากจริงๆครับพี่ผมขอเป็นเงินแทนได้ไหมครับพี่ผมขอร้องเหรอครับมันก็ส่งเลขบัญชีมาย้ำๆอ่ะขอสัก250ได้ครับพี่โอ้โหระบุราคามาด้วยนมผงเหี้ยอะไรราคานั้นเขาบอกไปว่าเอาอย่างนี้คลิปที่ กุ๊กถ่ายมาให้ผมอ่ะมันยังดูยืนยันไม่ได้เพราะว่ากุ๊กไม่ได้พูดชื่อช่องผมอยากให้ยืนยันนะลองถ่ายคลิปแล้วพูดชื่อช่องผมมาหน่อยมันก็เงียบยาวเลยเงียบยาวแบบไปเป็นแบบ4 ชั่วโมงอ่ะจนถึงค่ำอ่ะแล้วมันไม่ตอบผมเลยมึงเจอไม้นี้เข้าไปมึงไม่กล้าอัดคลิปแล้วพูดชื่อช่องกูใช่ไหมล่ะนี่แหละมิจฉาชีพชัวร์ๆสักพักช่วง5 ทุ่มมีคลิปวิดีโอส่งมาในไลน์ผมตึ้งเป็นคลิปที่กุ๊กเซลฟี่อยู่สวัสดีครับพี่ออยซีพี หรือพี่ออย ช่อง YouTube ออยซีพีมีผู้ติดตาม 429,000 ซับ ผมกุ๊กนะครับผมขอรับบริจาคเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับเพราะว่า กว่านมผงจะส่งมาถึง ลูกผมน่าจะอดหิวพอดี ขอความกรุณาเป็นเงินสดนะครับพี่ออยครับมันเร่งกูด้วย <laughs> เร่งกูด้วยว่าให้กูโอนเงินสดนะก็รู้แล้วว่าเขาหลอกผมก็เลยไม่โอนนะครับผมก็เลยแบบไม่ตอบเลยไม่ตอบแล้วก็บล็อกแม่งเลย ก็อ่ะมาเล่าให้ฟังเตือนภัยนะครับถ้าใครที่เป็นอินฟูอยู่แล้วดูคลิปนี้อยู่ แล้วแบบว่ามีคนทักมาหาคุณอะว่า สวัสดีครับพี่ผมติดตามพี่ดูพี่ทุกคลิปขอให้ก้าวสู่เท่านั้นเท่านี้ซับไวๆอย่างเงี้ย คุณสันนิษฐานไปเลยว่าเป็นไอ้เฮียกุ๊กนี่แหละ <laughs> ถ้าคุณอยากโดนผมใช้แรงงานอ่ะคุณไม่จำเป็นต้องแบบว่ามาที่บ้านผมก็ได้ คุณแค่อยู่บ้านคุณ แล้วคุณเปิดไลฟ์เนี่ยวนไว้ ปิดเสียงไว้ก็ได้เปิดวนไว้ เท่านี้คุณก็จะเป็น แรงงานให้ผมได้แล้ว <laughs> ว่างไม่มีอะไรทำก็เปิดไลฟ์นี้ เล่นๆก็ได้ครับเปิดวนไว้อยู่งั้นแหละนะ เปิดไว้เพราะว่า ผมจะได้มีเงินเข้าเยอะๆนะครับ